วิธีแก้ปัญหา Excel ขึ้นภาษาต่างด้าวแบบนี้ หรือว่าไฟล์ txt ไฟล์ text ของเราเนี่ยขึ้นภาษาต่างด้าวแบบนี้ เราจะมาทำให้มันเป็นภาษาที่มันอ่านได้ หรือว่าเป็นภาษาไทยที่เรากำหนดไว้นะผม เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝาก 2 ช่องทางในการรับชมวิดีโอเนาะก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับเรามาพูดถึง trick วันนี้กันผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Windows 10 อีกเช่นเคยนะครับผมระบบปฏิบัติการที่ใช้ในการทำงานหรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆ ของเรานั่นเองนะผมเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมผมเพื่อนเคยเจอปัญหานี้ไหมเวลาเราเปิดเอกสารไฟล์ Excel ซึ่งภาษาตรงเนี้ยมันควรจะเป็นภาษาไทยที่เรากำหนดไว้ แต่ว่ามันขึ้นภาษาต่างด้าว หรือว่าอาจจะเป็นใน txt ไฟล์ text นะผมไฟล์ text มันก็ขึ้นภาษาต่างด้าวแบบนี้อีก เราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะไปเซตค่ายังไง เปลี่ยนภาษา Excel ก็แล้วให้มันอ่านภาษาไทยก็แล้ว แต่มันก็ยังไม่หายนะผมวันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีแก้มาให้ดูกันเนาะอันดับแรกนะผมเราไปที่ Control Panel con พิมพ์คำว่า Control Panel ขึ้นกด Enter ไป กด Enter ไปปุ๊บจะเห็นคำว่าตรงนี้นะผมของเพื่อนอาจจะเป็นแบบนี้ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็น Category ตรงนี้ก่อนCategory ปุ๊บจะเห็นหน้าตาเมนูเหมือนผมเลย แล้วก็คลิกไปที่ Clock and Region เลือก Region ตรงนี้ ตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็น format วันที่เนาะ format วันที่ตรงนี้ ว่ามันเป็นอะไรพฤศจิกาอะไรมันก็จะเขียนเป็น format วันที่ของ 63 อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเปลี่ยนเนาะแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นภาษาที่เป็นต่างด้าวเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับผม administrative นะ administrative ปุ๊บเรามาเลือกตรงนี้เลย ของเพื่อนเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษ เราก็กด change system ไปแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้ แล้วกดโอเค กดโอเคปุ๊บมันก็จะบังคับให้เรา restart นะผมกดโอเคไปปุ๊บมันก็จะบังคับให้เรา restart แล้วก็ restart ขึ้นไปเรา restart ครั้งหนึ่งพอเปิดขึ้นมาเนี่ยภาษาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยที่เรากำหนดไว้ว่าใน Excel หรือว่าไฟล์ text ต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะผมก็ลองไปทำตามดูนะผมแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าวิธีของผมเนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ